โรงเรียนคลองบางปู ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่สาม ถนนสุขุมวิท ตำบลบางปู อำเภอเมืองสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ที่ดินของโรงเรียนเดิมเป็นของบรรพบุรุษของนายเที่ยงเกิดแสง อุทิศให้ปลูกสร้างโรงเรียนประมาณเก้าไร่เศษ รวมที่ปลูกสร้างของครอบครัวนายเที่ยงเกิดแสง ทางด้านทิศตะวันออกจดคลองบางปูอีกประมาณสามไร่เศษ รวมเนื้อที่ของโรงเรียนประมาณสิบสองไร่เศษ ปัจจุบันมีพื้นที่ใช้สอยเฉพาะภายในโรงเรียนประมาณสี่ไร่เศษ เปิดสอนครั้งแรกอาศัยบ้านของนายเที่ยงเกิดแสง เป็นสถานที่เรียนชั่วคราว เพราะไม่มีอาคารเรียนถาวร ต่อมาวันที่ ห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง บริษัทไทยเดินเรือทะเลได้สร้างอาคารเรียนให้หนึ่งหลัง ทางราชการจึงอนุมัติให้ตั้งชื่อว่า โรงเรียนคลองบางปูสี่ บริษัทไทยเดินเรือทะเลสงเคราะห์ที่สี่ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขุนบุริพิรมกิจ ข้าหลวงประจำจังหวัด และขุนประกาศวุฒิสาร กรรมการจังหวัด ได้มาทำพิธีเปิดอาคารเรียน ครูใหญ่คนแรกของโรงเรียนคือ นายเที่ยงเกิดแสง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ทางราชการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนใหม่เป็นชื่อ โรงเรียนคลองบางปู บริษัทไทยเดินเรือทะเลสงเคราะห์ที่สี่ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางราชการได้ขยายการศึกษาภาคบังคับถึงชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด และเริ่มสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าเป็นปีแรก หลังจากนั้นได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นชื่อโรงเรียนคลองบางปู ปัจจุบันโรงเรียนคลองบางปูเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการว่าเป็นโรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการ เขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์ โรงเรียนคลองบางปู มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ผู้เรียนมีทักษะชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีพัฒนาคนดีสู่สังคม คำขวัญของโรงเรียน เพียรศึกษา มารยาทดี มีวินัย สานสายใยชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา
ปัจจุบัน โรงเรียนคลองบางปู บริหารงานโดย นายประจวบ เถื่อนถ้ำ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยฝ่ายบริหาร สี่ ฝ่าย นางสุทธินันท์ งามเกรียงไกร บริหารงานวิชาการ นางสาวนิชยา เทสาริน บริหารงบประมาณ นายณัฐพงษ์ แสงบุญ บริหารงานบุคคล นางสาวจงกล ภู่เทียน บริหารทั่วไป แนะนำครูประจำชั้น ครูประจำชั้นอนุบาล ครูณัฐพงษ์ แสงบุญ ครูประจำชั้น ป หนึ่ง ครูจงกล ภู่เทียน ครูประจำชั้น ป สอง ครูชนัญญา สร้อยน้ำทิพย์ ครูประจำชั้น ป สาม ครูนิชยา เทสาริน ครูประจำชั้น ป สี่ ครูเมธินี แสนระแหง ครูประจำชั้น ป ห้า ครูปัทวี ศรีคำมา และครูจักรกฤษ ผาแก้ว ครูประจำชั้น ป หก ครูสุทธินันท์ งามเกรียงไกร